อันนี้คือทางเข้านะคะ จากถนนสุขุมวิทแยกกระทิงลายมานะคะ ตรงหน้าวัดเนาะ อันนี้เป็นพื้นที่โดยรอบด้านในนะคะ เข้ามาจะเจอห้องใหญ่ห้องโถงนะคะ สระว่ายน้ำใหญ่มาก อันนี้เป็นโซนของนั่งเล่น สระว่ายน้ำอยู่ตรงนี้นะคะ มีสระเด็กสระผู้ใหญ่นะคะ เป็นระบบน้ำเกลือนะ น้ำวน กำแพงค่อนข้างสูงนะคะ บ้านจะอยู่ตรงกลางเลย อันนี้จะเป็นทำเป็นห้องนั่งเล่นหรือห้องนอนก็ได้ค่ะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูด้านในนะคะ นี่นะคะ ห้องแรกห้องมุมนะคะ เข้าไป นี่เป็นในส่วนของห้องน้ำค่ะ แล้วก็ห้องน้ำอันนี้ห้องน้ำเป็นห้องที่ต่อมาจากห้องแรกนะคะ อันนี้เป็นหนึ่งห้องนอนนะคะ เป็นอีกหนึ่งห้องนอน แล้วนี่ก็อีกหนึ่งห้องนอนค่ะ อันนี้ห้องโถงด้านในเป็นแบบนี้นะคะ เมื่อกี้เราทางเข้ามาเป็นตรงนี้เนาะ ไปดูอีกห้องหนึ่งนะคะ อันนี้กำลังรีโนเวทนะคะกำลังทาสีกำลังตกแต่งนะคะ นี่ค่ะ ห้องนอนอีกหนึ่งห้องนอน ออกมาด้านนอกตรงนี้นะคะ เป็นในส่วนของห้องครัวค่ะ ห้องครัวตกแต่งไว้แบบนี้นะคะ ข้างห้องครัวมีโซนตรงนี้คือทำครัวปิ้งย่างตรงนี้ได้เลยค่ะ โต๊ะนั่งเล่นโต๊ะกินข้าวตรงนี้ได้เลย หน้าต่างบานใหญ่ค่อนข้างใหญ่นะคะ หน้าต่างเยอะนะคะ บ้านนี้ ไปดูโซนหลังบ้านนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ระบบสระว่ายน้ำอยู่ตรงนี้ เดินผ่านได้นะคะ ไปสระว่ายน้ำอันนี้ซอกข้างห้องครัวนะคะ ระบบไฟสระว่ายน้ำนะคะ นี้จะพาเดินหลังบ้านทะลุมาที่สระว่ายน้ำนะคะ มีโซนอาบน้ำตรงสระว่ายน้ำนะคะ มีห้องน้ำด้านนอกด้วย แบบนี้นะคะ สระว่ายน้ำมีสระเด็กสระผู้ใหญ่ แบบนี้เลยสระค่อนข้างใหญ่นะคะ มีโซนลึก โซนลึกนะคะ ตรงนี้นะ แล้วก็ไปตื้นตรงนู้น อันนี้กำลังทำตกแต่งระเบียงนั่งเล่นนะคะ นี่นะคะ ทางเข้าตรงนี้ต่อเติมได้ แล้วก็ห้องตรงนี้นะคะ แก้ไขไม่เป็นหน้าต่างได้นะคะ เป็นห้องที่สามารถเดินลงมาสระว่ายน้ำได้เลยก็ได้ค่ะ กำแพงบ้านค่อนข้างสูงนะคะ เนี่ยทำรายวันได้เลยนะคะกำลังตกแต่งนะคะ ฝั่งซ้ายนี่จะเป็นในตัวหมู่บ้านนะคะ นี่นะคะ บ้านเราหลังนี้นะคะก็อันนี้เนี่ยเป็นร้านเป็นบ้านมุมเลย แล้วก็จะเป็นทางเข้าจากสุขุมวิทค่ะโซนนาเกลือ